คณาจารย์ที่หลวงพ่อแลไปแสวงหาความรู้เนี่ยนะครับที่หลายท่านเลยทีเดียวแต่ที่รู้นะที่พอทราบเนี่ยก็จะเป็นหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องมีแน่นอนเพราะว่าหลวงพ่อแลเนี่ยเคยจารยันของหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องเนี่ยหลังรูปของท่านนะฮะก็มีอยู่ยันหนึ่งนะฮะก็ท่านก็บอกว่าพ่อแช่มเนี่ยมีวัฒนปฏิบัติที่แปลกแล้วก็มีวิชาต่างๆความรู้ต่างๆมากมายหลวงพ่อท่านก็พูดประมาณนั้นทีนี้เนี่ยพอท่านแสวงหาความรู้ไปเรื่อยๆเนี่ยมีคณาจารย์อยู่ท่านหนึ่งซึ่งท่านได้ยินชื่อเสียงแล้วชื่อเสียงเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของการสักยันต์นั่นก็คือพระครูสันวัดเขาวังพระครูสันวัดเขาวังเนี่ยต้องเอ่ยนิดนึงนะครับเพราะว่าต้องบอกเลยว่าท่านเป็นปรมาจารย์ที่เชื่อได้ว่าเป็นผู้ให้กำเนิดรอยสักเกี่ยวกับวานรทั้ง9ที่ผมเอามาพูดถึงนี่แหละพระครูสันเนี่ยท่านเป็นปรมาจารย์ต้นสายที่ค้นคว้าได้เนี่ยว่าสำนักวัดเขาวังเนี่ยพระครูสันเนี่ยท่านเป็นรูปแรกนะครับหรือว่าเป็นองค์แรกจากนั้นเนี่ยพระครูสันเนี่ยท่านก็สอนศิษยานุศิษย์หลายท่านเลยปรากฏว่าหลวงพ่อแลเนี่ยก็ได้ยินชื่อเสียงของพระครูสันเนี่ยขึ้นมาว่าท่านสักแล้วก็หลวงพ่อแลท่านก็ไม่ได้เป็นเจ้าวาดด้วยท่านก็เป็นพระลูกวัดเนี่ยท่านก็อยากไปหาความรู้อื่นๆที่ท่านสนใจโดยเฉพาะเรื่องการสักเนี่ยก็ไปสืบเพราะว่าพระครูสันเนี่ยท่านได้มรณภาพไปแล้วโอ้โหเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะแต่ว่าด้วยความเพียรพยายามของพ่อแลเนี่ยท่านก็พยายามเสาะแสวงหาว่าเอ๊ะ